Как обращаемся?
Они уже
สวัสดีครับ ผมกับการแคส
тупо не знают, что делать, они убивают друг друга, блядь.
เกมไอพวกโง่ตอนนี้อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Insurgency
Почувствовал, когда союзники долбоебы.
ฝากพ่อมึงเหรอลบ แล้ววันนี้เรามางูงูปลาปลากับเกม Insurgency กันนะฮะ และแน่นอนว่าเป็นด่านที่ผม เคยเล่นไปแล้วแต่ผมก็งูงูปลาปลาเหมือนเดิมอ่ะ
Здорово, ебать, Фокс.
มีอะไรช่างแม่งอะเดินไปตายให้เขาอย่างเดียว
Здорово, здорово.
Пока.
Да ладно, блядь, как вы взяли, блядь?
<laughs>
Чё за хуйня?
นี่มันบ่นอะไรวะเนี่ย
Да.
Сверху, сверху, нет.
พวกมึงบ่นอะไรกัน
Нет.
อะไรของมันวะ ได้เวลาไปฆ่าตัวตายอีกแล้ว โอ้ fuck
Там что, кто-то есть?
อะไรเย็นๆนะ ผมไม่รู้ผมงูงูปลาปลาแล้วเกมเนี้ย บอกเลย ว่างูงูปลาปลาเฮียอะไรไม่รู้ล่ะ
Вперед!
เจอใครก็ฆ่าแม่งให้หมดอะ โอ้ fuck
Предлагаю кого-то кикнуть.
the fuck
Чтобы я перезашел? Точнее, зашел.
เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ ไม่ เอา
Не, чтобы кого-то кикнуть.
เราไม่เกี่ยว เรากำลังโดนโจมตี
Блядь, я его убил!
โอ้ยเฮีย
Как так? Падла.
มันดักเราอ่ะ
Блядь.
Я даже не человек.
มึงคิดว่ามึงเก่งเหรอ รู้ไหมว่าอะไรที่ทำให้ นักแก๊สเกมผู้หญิงดัง ก็เพราะมันเป็นผู้หญิงนี่แหละ มันลูกระเบิดปะวะ เย็ด เก่งจังวะ เอาทำไมมึงถึงไม่ยิ
Блядь, закидывайте грены, блядь, на Чарли.
ง มึงดันมันเข้าไป ดิ
Да что это за дебил нахуй стреляет, блядь?
ฆ่ามัน
Киньте он нахуй.
ฆ่ามันสิดอก นั่นเหมือนคนตะกี้นี้ได้นี่สุดยอดเลยอะ
Да.
โอ้
Аллаху Акбар.
Я помогал им, теперь помогу вам.
ว้าว
Тупо, блядь, подорвал лежи.
Максим нот. Нот Максим.
А террорист вообще охуел.
ว้าว
Я, блядь, я сказал.
ผมเจอปืนผมเจอ โจทย์ด้วยแต่โจทย์ตายไปแล้ว โจทย์มันดาวไปแล้ว ช่าง หัวแม่ง
Блядь, там по левой стороне очень много, очень много.
ว้าวว้าวยัดแค่พี่ฆ่าได้ไงวะ
Бля, беги!
บอกแล้วเกมนี้กูปลากูฆ่าหมดอะ
Аллаху Акбар. Блядь.
พี่
Там были чуваки, извиняюсь.
А, ты что это, союзники?
Да.
มันพุชเราหรือเราพุชมัน วะ
Сори, там просто враги были, ну понимаешь. Блять, фух, напугал меня.
โอ้ยกับข้าวเพื่อนละ
Извиняюсь.
มันบ่นอะไรกันนักนะ โอ้ยเฮียตายเลย บอกเลยว่าควักปืนไม่ทัน เปลี่ยนปืนดีกว่า
Спецназер. Спецназер. Я такой один спецназер. На нож, сука, лоха, блядь.
เราเหมือนว่าเราเกิดไม่ได้แล้วนะฮะ ไม่อะทำไมเราถึงเกิดไม่ได้ เรามีสิทธิ์เกิดนะเว้ย
Опять с левой стороны ползут. Продвигаются.
มันเกี่ยวไหมวะ เอ้า แต่เหมือนว่าเรามารอบใหม่แล้วนะฮะ เอ๊ะมันใกล้กูเกินไปละ อะไร
Так,
Так,
มึงเนี่ย
подвиньтесь.
если что, то я суицидник.
รู้สึก ใกล้เกินไป
Если в крайнем случае.
Да, блядь, подвинься!
โอเครู้สึกดีขึ้นละ
Потому что завлебало.
แบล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 บ่นคุยเลย บอกแล้วว่าเกมนี้
Ебать, еще одному нахуй ебало вставил.
ผมงูปลาปลา ไม่รู้เรื่องเขาหรอก
Ой, зря ты это сделал, чувак! Во мне дед проснулся. Блять! <laughs>
เกมเท่านั้นถึงจะชนะโอ้ย รู้จักเปล่ากอลเอียนอ
Номер два.
กินเกลียน อ่ะ
Вот так нормально.
โอ้เฮียเกือบยิงแล้วไหมล่ะ สวัสดีเพื่อน ผมว่านายกับเราคงจะไปได้ด้วยกันนะ ชิบหาย เราจะออกจากพื้นที่ไม่ได้ ตอนนี้เรายังไม่เจอบักโจเลยนะฮะ โจรอยู่ไหน ออกมาให้กูยิงเดี๋ยวนี้รู้สึกกลัวแล้วเนี่ย <coughs> ไปท้าเขาแต่ตายซะเองนี่ไม่เอานะเว้ย อย่าหันหลังให้ศัตรูฮะ ก็คืออย่าหันตูดให้ศัตรูนี่เอง ปักแล้วระยะประชิด
Что, люди? Поиграем?
ฟากโถ่เอ้ย อยู่ใกล้ก็ฆ่ามันได้
Вот я
ไอ้ ห่า
ступил, я хотел... Сука.
О, ебать.
ไม่เท่เลยไม่เท่เลย
Я забыл.
รู้ไหมว่าอะไรที่ทำให้นักแคสเกมหญิงมันดัง เขาว่ามันเป็นผู้หญิงไงเกี่ยวไหมวะ
Эй, террорюга.
หรือว่ากูเล่นไปแล้วอยู่ๆก็อยากเสร็จสี กูเกิดมาเพื่อขยำมือใหม่เว้ยแต่กูก็มือใหม่นี่หว่า ไอ้ผมจะ ได้เกิดแล้ว
Я пиздец, я нашел.
บอกแล้วคนอย่าง ผมมันมีสิทธิ์ได้เกิดอยู่แล้ว
Так, ебани с него.
Так уже одного ебанул.
ผมแค่ควักปืนไม่ทันเท่านั้นเอง
Блять, где-то в вертолете, ебани с РПГ в вертолет.
จริงๆ
Да я уже ебанул давно.
В вертолете двое.
โอเคเอาล่ะเราเกิดใหม่เราต้องใช้ชีวิตให้คุ้มนะฮะ
У меня тут на правом фланге вообще пиздец.
เราจะไม่มีทางโดนสอยคนแรกนะฮะ เอ๊ะหรือว่าโดนสอยไปแล้ว อ่ะช่างมันเราเจอเราก็ยิงไปตามหน้าที่นะ โอ้ จะตายนะเพื่อนๆ โอ้
Кикните нахуй
Блядь, как я
ชินี่กูตาย
useless
убил вообще попал?
เหรอเนี่ย
тага, блядь. Кикните useless тага.
ทำไมมึงไม่ยิงมัน โอ้ยชักปืนไม่เร็วเลยขนาดผมยิงช้ากับมันเนี่ยผมยังชักปืนเร็วเลย ชักอะชักออกมาชักอะชักอะ
Это походу минус альфа.
Я вообще ни разу не играл с UMP и сейчас вообще
เข้าใจเขาชักปะ แบบชักอะชักมันออกมา
херачу их.
А им это залупа, она слишком медленная.
เอ๊ะพวกมึงนี่มันไม่เข้าใจเฮียอะไรบ้างเลยเนี่ย I want to fuck you
Да кикните его. Ебать, что на нашей территории бегает?
I want to fuck you เนี่ย กูยังยิงมันได้เลย ชิบหายแล้วมันเอาอัลฟาเราไปแล้ว
Чё? Чувака тупо стреляем ему поебать, лол.
มันเอาอัลฟาเราไปแล้ว
Да, блядь, классные приколы, блядь.
มันกูเข้าไม่ได้
Ну не говори. Один рядом, один рядом, за машиной где-то, один за машиной.
มันเอาอัลฟาเราไปแล้วอ่ะ
А, она должна его достать.
นี่มึงยอมใช่ไหม มึงยอมเท่ากับมึงแพ้นะเว้ย แต่กูขึ้นมาสอยคนนึงแล้วกูก็ไป เสร็จแล้วเขาบอกรัก เธอไหม
Хуй тебе, а не РПГ, жук, блядь.
เสร็จแล้วเขาก็หันตูดให้ ทำเหมือนมึงไม่มีหัวใจ
Бля, иди нахуй отсюда, не беси меня.
Давай, херачь!
เราจะไม่ออกไปไฟกับเขานะฮะ เพราะเราเป็นคนดีเกินเราเป็นคนดี ดีหลายๆเท่า อาจจะไม่เด้าหลายๆที
Откуда он меня херачит?
เอ้ยยังไม่ ตายเลยอ่ะ
Там есть.
หนูอยากตายมั่งอ่ะ ทำไงดี
Не успел! Он не успел!
อะ
Все, выходите из переулка.
Там один слева, там один слева.
เย็ดกูไม่ตาย ทำไมกูยิงทีละนัดเนี่ย The fuck
Блять, нахуй здесь общую связь делать?
ฟักแล้วไง มันไม่ยิงรัวๆให้หนูอ่ะ เฮ้ยโจรฆ่าหนูที หนูกินก็อยู่บนหลังคา
Просто, пожалуйста.
อะไรคกควยๆอะไรอย่าง
По-человечески.
นี่ผมพื้นฐานพีบี
Киньте его нахуй. Ох, ебать, по правой стороне.
ผมนี่พื้นฐานพี บีหรือเปล่า
Жуки ползут.
Вот, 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 про это я и говорю.
รู้จักเปล่าพื้นฐานพีบี เก็บปืนไงวะ
Один уже не идет. Точнее, уже не ползет.
How to เก็บปืนหน่อยไม่ได้ช่างมั่งไม่เป็นไรไม่เรา ควร
Да, это ты там стоишь?
ทำไงต่อ โอ้เฮีย
Я тоже тут.
Я думал, это люди.
อยู่ๆก็ลงไปนอนว่ะเอาว่ะ เอาว่ะ
А не, это жучки такие.
Мужиков тут, жуков убивают.
ไม่เอาปืนนี้ปืนนี้แม่งยิงทีละนัด
Да.
Так, тут это...
Ебануться.
Нам тут еще арахнитов не хватало.
Это
บอกเลยโคตรฟักเลย
сюжет игры такой. Блять.
Типа, это, звездный десант, да?
เราจะไม่ยอม เราเกิดมา เป็นทหาร
Да-да-да, я говорю, жучков нам тут не надо.
น่ะ เราจะยอมมันได้ยังไง บอกเลย
Да, думал, от меня спрятаться в дым.
แต่ตายง่ายไปก็อีกเรื่องนะไม่รู้ว่าเซิร์ฟใครก็ไม่รู้
А, херачит
เห็นเพื่อนบอกว่าผมเข้าไปเล่นเซิร์ฟคนเก่งๆเขาอะคือก็มันก็เก่งนะแต่ผมไม่รู้สึกอย่าง
нахер.
Нет!
นั้นไง
А, вот я опять жив.
ก็บอกแล้วว่าเล่นเอาหนุก
О, ебать, браво in trouble.
บอกแล้วผมงูก็ปลาปลา
Быстро.
เจอเฮียอะไรก็ fuck that shit หมดอะเนี่ยเห็นว่า what the fuck what the fuck stop it you fuck
Он на рандом стрелял.
I gotta reload you know
Один где-то под нами.
เรียบร้อย นายเจ
Ой, блядь.
Оп, sorry, sorry.
Напугал.
อผีไหม นายรู้จักคำว่าผีไหมเพื่อน ผีไม่มีผัว อาจจะเป็นผีที่เลียผัว
Ну чё, жуки, блядь.
โอ้
А тебе скажи, блин, где он.
โอ้โอ้เอ้ากูตายได้ไง The fuck อัลลอฮ์อัครมาลา อย่าหันตัวให้กับศัตรู มึงเข้าใจปะเนี่ย นี่ไง บอกแล้วอย่าหันตูดให้กับศัตรูมึงหันตูดมึงโดนตุ๋ยแน่นั่นแหละคือความเชื่อของผมในเกมนี้
Наверху, блядь, они наверху! Они на деревьях, Джонни, они на деревьях!
Да нету тут никого.
ไม่เอาปืนเนี้ยเอาปืนนี้ เอ๊ะ มันเปลี่ยนวิธี
Так, на первый этаж кидай хуе, бегите нахуй.
ปืนไง
Бля, я его хотел взорвать, люди.
<laughs> Сори.
โอเคกลายเป็น automatic แล้ว นี่คือสิ่งที่ผม ต้องการ
А, у меня игра залагала.
ผมต้องการยิงทีละนัด
Ну да, у меня, кстати, тоже.
เป็นไงวะ
Вон он лежит, сука, жук, блядь.
Нет!
<laughs>
ชนะ แล้ว
Я самый красивый.
อะไรวะ
Самба, терроризм.
Самолеты.
อ้าวเรากลายเป็นโจรนี่หว่า
Скаутами?
เออเรากลายเป็นโจรแล้วเพื่อน
Все атакуем.
Или бой скаутами?
เพื่อนมาเอียงหน้าทำไมเพื่อนไป ในเวลาไปโจมตี เย่ เย่เย่
Понял? Давай.
Да.
บอกแล้วว่าคนอย่างผมอ่ะ เกิดเป็นโจรทั้งทีนี่นะ
Чё бы и нет.
มันต้องทำเรื่องเร็วๆ
У меня есть флешатно.
У меня есть тухаеш.
อาจจะเร็วไม่เท่าแต่ก็อาจจะใช่ โอ้เกิดการปะทะกันแล้วตัวนี้
А у меня есть что делать?
А у меня кофе.
1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าพูดงั้นอะ อย่าออกไปอย่างนั้นเพื่อนอย่าออกไปอย่างนั้น I want to take you cover โอ้ ไหนตายแล้วยังเพื่อนยังไม่ตายใช่ไหมเดี๋ยวกู cover ให้ แต่มึง ตายนะ
Ну как-то так, минус 4.
ตอนนี้ไปยึด B ให้ได้ ไปยึด B ไปดิ
Прости, Фокс.
กลัวอะไร
Не я такой, жизнь такая.
ไม่มีกระสุนเป่าหัวมึงตรงนี้หรอก โอ้ควัน โอ้ควัน I see the ควัน กลัวอะไรโอ้ย
Ребята,
เออเห็น ไหมกลัว
на Браво не убивайте, он мой.
เราอย่าไปกลัวมัน สิมันก็แค่คนปะวะยิงก็ตายปะ
Он мой, понятно?
มันแต่ถ้ามันโปก็อีกเรื่องหนึ่งอะ เย่ ฆ่ามัน kill him เย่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 
Убил на втором этаже. Давай, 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 давай!
Да нет, я его хотел убить,
Быстрее, блядь, навалились все! Навалились!
Вы чё, пацаны?
โอเค
Капец, я вас там восьмерых перегасил всех направо, блин, вы просто по пачке шли.
clear we have a fucking clear.
Патроны зараза кончились, жалко был не пулемет.
Oh fuck my friend what happened you can tell me
Да, сука! Я мастер кидать гранаты.
My friend take cover
Кстати, сегодня кидать гранаты это не мое.
อย่าตายนะเพื่อน
Ну или я сейчас кого-то убью, или я дурак. Я сказал.
บอกแล้วอย่าตายเห็นไหม
Одно другому не мешает.
คนมันฆ่าได้อยู่แล้ว เดี๋ยวผมฆ่ามันไปแล้วแหละ
Кстати, да.
อะไรเซ็กๆนะ วิ่งไปเลยกลัวอะไร มันคือหมอกควันแห่งเสรีภาพข้ามมาเลยเพื่อน
Я там не пройду, там снайпера.
โอ้
На крыше, блядь, слева.
มี คนกรีดด้วย
Я сказал! Я, блядь, сказал!
ไอสโกสกาลาว
Знаете что? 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 Лови.
อัสโกสกาลาว
Да суку!
อะไรลาวๆนี่แหละ เย
Это хотя бы должна.
้ We the fucking kill him
Да. Мобила!
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันให้ตายนี้
Кого?
โอ้ยเฮียเข้าหัว We got the detective. Kill him man you can do this มึงทำได้เพื่อน
What do you think you're going? It's the wrong way.
โอ้เฮียมาสังเวยศพทีละคนสองคนเออเยี่ยม เฮีย
А на точке С на втором этаже есть.
ลุยเข้าไปเลยไม่กลัวอะไร
Давай, закидывай флеш, брат. Блять, кривая флеш, брат, сори.
มึงกลัวมึงก็แค่กระหลัวแค่นั้นเอง อัน นี้ให้เรามายึดซีหรือว่า
Да, ты мастер кидать сову. Да, сука!
บัสซูกันโอ้เราฆ่ามันไม่ได้หรือผมกากเอง
Полностью с вами согласен.
Ебаный гранатомет, блять.
ไม่เอาสเนป เอาลูกซองมาเล่นดี กว่า
Чтоб ты, сука, горел в аду.
Ебучие гранаты.
เราทำได้ทุกคนเราทำได้
Давайте, блядь, заходим.
เงียบปากแล้วก็เล่นไปซะ
Да все, просрали точку.
На балконе.
มาสู้กันโอ้ เย่
На точку зайдите кто-нибудь.
เดี๋ยวทำไมมึงถึงไม่ตายทำไมมึงถึงไม่ตาย
Дебилы.
เราเหลือที่สุดท้ายแล้วยึดแม่งเลยคือสิ่งที่ผมได้ยินโอ เคไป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 
Ну шо?
ไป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 
Так, у меня есть идея, у меня есть идея.
ไปไปไป
Мне нужно либо сову, либо две гранаты.
Время делать Аллаху Акбар.
У меня есть две гранаты.
I want destroy
Где-то в конце справа по улице сидит.
this destroy him
Или сидел.
Так, отлично, отлично.
ฆ่ามันไม่ได้แถมมันฆ่าเราอีกสุดยอดเลย
Именно поэтому ща Легит закинет трехочковый.
ทำไมเราถึงฆ่ามันไม่ได้กันนะ
Не надо все сишки кидать, пожалуйста.
Ну, сука.
Зачем сишки? У меня есть вудка, чувак.
เราไม่ยอมมันเป็นแค่จุดดีเอง
На, блядь.
อะไรมาก เรายึดมันได้อยู่แล้ว ผมเชื่อว่าผมทำได้
На, нахуй, просто три трехочковых, блядь.
เฮ้ยไม่ได้ไปยึดเอง ธรรมดาว่ะ
Как я присоединюсь.
Ебали, сотворил, на.
กะโหลก โอเคเราย้าย map มาอีก map หนึ่งแล้วนะฮะเราไม่รู้เราอยู่เซิร์ฟไหนนะ บอกเลยว่าเซิร์ฟไหนว่างกูก็มาสวมทันที เย่กลัวอะไรวิ่งฝ่าไปเลย อ่ะฮะกูต้องไปไหนอ่ะ กูต้องยึด
Take Bravo,
อย่ากูต้องยึด
now.
B ไม่ใช่เหรอ
Easier said than done, mate.
ไม่ใช่ยึด B เราต้อง defend ดิเราเป็นฝ่ายตั้งรับ เราต้องตั้งรับอย่าไปลุกเขานะ กลัวอะไร อยากไปกลัวเซ่
Nice job.
เฮียตกใจ นึกว่าไม่ใช่เผื่อน กูอยู่นี่โว้ย โอ้ยเฮีย มันรู้การมีตัวตนของผมแล้วผมต้องปกป้องตัวเอง ต้องช่วยตัวเอง ผมต้องช่วยตัวเอง
Go to fuck. Go to fuck.
อย่าให้ใคร มาช่วยผมผมต้องช่วยตัวเอง
It is our Russian schooler, and he will speak.
ได้ you fuck
Okay?
Takbir, Allahu Akbar.
โอ้
Takbir, Allahu Akbar.
ได้ bitch you can kill me
Sorry, mate.
you bitch นายจริงเข้ามาฆ่ากูอีกเด้กู
Take Bravo,
want
now.
I want the fucking war man you can do this ไม่ทำเราทำอะไรวะเราไปยังว่า
We are from
you can do this
Good job.
มาเถอะไอ้เหี้ยกูให้หมดเลยอ่ะ หนูวอนนะหนูวอน ข้างบนมันยิงเหี้ยอะไรกันอ่ะ เฮ้ยมีคนเข้าไปแล้ว นี่เรามา defend B หรือมายึด B วะเนี่ย
0 versus 7 waves. It has to happen right now, right now.
ทำรายการ
Shut up.
ทำรายการ โอ้ fuck มีคนยิงผมว่ะ เรียบร้อยลงไปนอน
Пиздец.
ลงไปนอนซิอะไรยัง เราจะไปใช้ให้เขาตายไม่ได้ โอ้เพื่อนเรากำลังโดนยิงกดนะฮะ You fuck man kill him
Good job, good job, team.
โอเคฮะ อ้าวเฮีย
Yes! Nice job, team. Nice job, team.
มันได้บราโวเราไปแล้ว ไป protect Charlie.
Okay, on to Charlie, on to Charlie. We can do this.
Yeah, we can do this. Protect the Charlie.
Fuck.
Protect the Charlie.
I need backup.
ชาลีกำลังโดนโจมตี ชาลีกำลังโดนโจมตี รู้จักเปล่าชาลีแชปลิน โอ้ fuck นี่ก็โดนระเบิดหรือโดนอะไรเนี่ย C4 ใครมาวางตั้ง C4 ข้างในวะ ไม่รู้ช่างมันเราเข้าไปใหม่ Protect the fucking Charlie
Ты тоже америкос сраный, завали ебало.
ไม่รู้กูไม่สน
Забери свой
Sorry, sorry.
คุยอะไรเฮ้ย
технический прогресс.
Okay, so there are guys behind us.
Yes, we are killing you from behind.
Protect the Charlie bitch.
Понимаешь английский?
Protect the fucking Charlie man.
Happy birthday to you, да.
Ребят, пригодите мне гранаты.
Весьма английский.
We can do this man.
Да нахер гранаты есть РПГ.
Четкая граната.
We can do this.
Граната.
I can't fucking find them. I'm just gonna abandon them.
We can do this. We can protect the Charlie. บอกเลยว่ากูไม่ให้ชาลีอะใคร ว่าแต่ชาลีใครวะ โอ้ fuck That shit me. Show the fuck yourself man. Show your fuck. Fuck. ก็เป็นยังไงกับเกม Insurgency ที่ผมเล่นนะครับผม ก็ ใครอยากจะมาร่วม war กับผมก็ได้นะฮะผมก็สามารถ add ผมใน Steam ได้นะฮะ เดี๋ยวจะไม่ทิ้งลิงก์ไว้นะครับผมก็ไปหาเอาเองว่ากูชื่ออะไร พี่มันก็บอกอยู่นะ ก็ไปหาเอานะฮะ ถ้าใครอยากเล่นเกม Insurgency กับผม แน่นอนว่าผม ไม่ได้พาชัยชนะหรอกพาเกียร์เนี่ย ผมบอกแล้วผมจะเกรียนเกมทุกเกมที่เล่น ก็หวังว่าทุกคนจะชอบการเกรียนของผมนะสวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันพวกโง่